ดูเหตุการณ์นี้หน่อยระทึกเหลือเกินฮะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ที่ลานจอดเครื่องบินเลยนะคือมันเป็นพื้นที่ที่แบบโอ้สนามบินอย่างที่ทราบเป็นพื้นที่การรักษาความปลอดภัยนี่ต้องแบบเข้มงวดแบบสุดๆเลย
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์เข้าไปในสนามบิน แล้วถือมีดนะมีขวานด้วยนะครับมีอาวุธด้วยนี่ นี่ลานจอดเครื่องบินนะ เจ้าหน้าที่ต้องไล่จับตัวนะครับ แต่ที่มันกว้างเหลือเกิน วิ่งไปทั่วนี่วิ่ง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  แล้ววิ่งมานี่ เดี๋ยวขึ้นบันไดอีก โอ้โหนี่บ่ายสามวันนี้นะผู้ชายคนนี้นะครับ ขี่จักรยานยนต์แล้วบุกมาถึงลานจอดเครื่องบินของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ คือ ผู้ชายคนนี้ บุกเข้าไปในเขตการบินนะครับเป็นพื้นที่ห่วงห้าม นะตามรายงานบอกว่าได้เข้าไปทางประตูเข้าลานจอดสามซึ่งอยู่ใกล้กับ คอนคอร์ดเอแล้วมีอาวุธคล้ายกับขวานที่ประดิษฐ์เองหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ฮะ คือตอนที่วิ่งไปถึงเนี่ยไปที่ประตูเครื่องบินเลยนะฮะ
โอ้โฮ นี่น่ากลัวมากนะคะ
อ๋อนี่นี่แล้วขึ้นข้างบนนี่อีก
เนี่ยหนูวิ่งขึ้นบันได อืม
คือเจ้าหน้าที่พยายามไล่แบบไล่ไม่ทันนะฮะ คือตอนที่ไปอยู่ที่ลานจอดเนี่ยไปถึงประตูเครื่องบินสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะฮะที่จอดอยู่นะครับเจ้าหน้าที่เขาปิดประตูไว้ทันนะฮะ
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไปทุบประตูนะฮะประตูจะขึ้นเครื่องเกตนะฮะจนแตกกระจายเลย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ถึงช่วยกันจับกุมตัวไว้ได้ โอ้โหผู้โดยสารนี่ลงจากเครื่องหมดแล้วนะฮะตอนนั้นนะฮะโชคดีตรงนั้นนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยก่อเหตุแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สะพานเทียบเครื่องบินประตู เอ สี่ ขึ้นไปข้างบน แล้วไปถูกรวบไว้ได้ตรงนั้น คือผู้ชายคนนี้มีอาวุธที่เป็นลักษณะคล้ายกรรไกรนะแล้วก็คล้ายๆขวานมีกระสุนปืนบีบีกันด้วย นี่อาวุธที่เขาเอาติดตัวมานี่นะฮะตามรายงานบอกว่าประตูสนามบินความจริงมีหลายชั้นนะ
อืม
แล้วทางเข้าลานจอดสามเนี่ยเป็นจุดที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจค้นผู้จะผ่านไปได้ต้องมีใบอนุญาตมีบัตรอนุญาตผู้ชายคนนี้อาศัยจังหวะเจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถคันที่เขาแบบอยู่ข้างหน้าเพื่อจะเออผ่านได้ไม่ได้ขี่จักรยานยนต์แทรกเข้าไปแล้วมุ่งไปที่สะพานเทียบเครื่องบิน วิ่งขึ้นไปทางบันไดจนถึงบริเวณสะพานเทียบเครื่องบิน ก็นั่นมันเขตห่วงห้าม
ค่ะ
มันต้องตรวจสแกนอย่างเข้มงวดผู้ชายคนนี้บุกไปถึงเครื่องบินด้วยนะฮะ แล้วการขึ้นบันไดของสะพานเทียบเครื่องบินเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยประตูจะปิดล็อกให้เปิดจากด้านในนะคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเปิดเข้าไปไม่ได้ แต่ตามรายงานบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ล็อกกัน
อืม
ผู้ชายคนนี้พอวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปถึงก็เลยเปิดแล้วก็ออกไปถึงตรงนั้นได้
โอ้โฮ
โอ้โหนี่ฮะ
อันตรายมากค่ะ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยในสนามบินเนี่ยนะฮะ
ใช่ พี่อุ๋ย
อ่า
อา